ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เห็นคลิปนี้นะ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องงานฟาร์มที่ประเทศอิสราเอลนะครับสำหรับ งานฟาร์ม ที่ประเทศอิสราเอลหรือว่างานฟาร์มเมืองนอกเนี่ยคือ ทำไมคนถึงอยากจะ เข้างานฟาร์มทำไมคนถึงอยากจะทำงานฟาร์มครับมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับแต่ผมจะมา แจกเป็นข้อนะครับก็คือเอาแบบหัวข้อใหญ่ๆแล้วกันนะครับก็คือ งานฟาร์มนะครับเอาเป็นข้อดีก่อนเนาะข้อดีก็คือ1นะครับมันจะอยู่ ในโรงเรือนนะในโรงเรือนซึ่งมันก็ไม่ได้ร้อนนะครับมันก็ไม่ร้อนนะครับแล้วก็ เท่าที่ผมทำนะครับก็คือ เงินค่อนข้างออกตรงนะครับที่ผมทำแล้วก็ ทำงานช่วงเช้าไปถึงช่วง 10 โมง 11 โมงแล้วก็พัก นะพักช่วงเที่ยงช่วงบ่ายไปถึงประมาณบ่าย 3แล้วก็ลงงานประมาณบ่าย 3 ครึ่งแล้วก็ ไปถึงอีกประมาณ 6 โมงก็อยู่ประมาณนี้คือทำงาน2ช่วงอ่ะช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับแต่มันจะเป็นแบบพักช่วงประมาณ 10 โมงถึง สักประมาณบ่าย 2บ่าย 3ประมาณเนี้ยแล้วแต่งานแต่ถ้าช่วงไหนมันมีงานเยอะแล้วก็ทำตั้งแต่เช้าทั้งวันเลยนะครับทั้งวันช่วงรื้อคอกช่วงแบบ บริบาลช่วงแบบ มีจะต้องบริบาลจะต้องฉีดวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นถึงค่ำเลยก็มีบางวันก็นอน4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงต้องพยายามแบบอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวไวๆแล้วก็พักผ่อนนะถึงจะได้นอนถึง3 ชั่วโมงครึ่งถึง4 ชั่วโมงนะ ก็ หลักๆข้อดีก็จะประมาณนี้นะเท่าที่ ผมทำมานะส่วนข้อเสียเดี๋ยวมาดูข้อเสียกันนะครับข้อเสียก็คือ เรื่องเข็มฉีดยาเนี่ย เวลาที่เราฉีดยาเสร็จเนี่ยบางทีเราจับ แกะจับแพะจับวัวใช่ไหมเวลาฉีดยาแล้วเข็มมันสะบัดนะเข็มมันสะบัดเสร็จเนี่ยมันจะปาดมืออันนี้คืออันตรายที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันจะติดเชื้อในกระแสเลือดได้ง่ายแล้วก็ติดเชื้อโรคหลายคนแล้วด้วยนะครับซึ่งผมก็มีประสบการณ์เรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมเรื่องเข็มฉีดยาต่อให้มีถุงมือนะครับเรื่องถุงอุปกรณ์ป้องกันก็จริงอยู่นะครับก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันแต่บางที มันจะเป็นถุงมือที่เป็นแบบถุงมือสีฟ้าสีขาวอ่ะก็คือ หมายถึงว่าใส่เสร็จเนี่ย บางทีมันก็จะมีการขาดนะบางทีเราไปหยิบตะแกรงหยิบอะไรเงี้ยมันก็มีการขาดแล้วก็ต้องใส่ถุงมือที่เป็นถุงมือหนังอีกทีนึงเพื่อป้องกันไว้แต่บางทีมันรั่วมันซึมนะครับเชื้อโรคแบคทีเรียมันก็เข้าได้นะครับแล้วก็ เรื่องอุปกรณ์ป้องกันก็หลักๆก็ใส่รองเท้าบูทจริงๆรองเท้าบูทเนี่ยถ้าจะใส่แล้วทำงานอ่ะเวลาวิ่งมันไม่ค่อยสะดวก มันไม่สะดวกเหมือนพวกรองเท้าที่เป็นแบบ รองเท้าหุ้มข้อนะรองเท้าที่เป็นรองเท้าหนังนะครับเพราะว่าเมืองนอกเขานิยมใส่รองเท้าหนังทำงานกันในไร่ในสวนในฟาร์มนะมันจะเป็นแบบกันน้ำกันซึมได้ ในระดับหนึ่งนะแต่ถ้า จะเป็นอีกแนวหนึ่งก็เป็นที่มันสะดวกเลยก็เป็นแนวรองเท้าแบบกึ่ง tactical ต่างๆนะครับมันจะได้แต่มันกันน้ำได้ในระดับหนึ่งมันไม่ถึงกับแบบกันได้ 100% นะ มันแต่ว่ามันสะดวกในการวิ่งทำงานแต่ว่าหน้าฝนเนี่ยยังไงก็ต้องใส่รองเท้าบูทอยู่แล้วนะครับ พูดถึงข้อเสียแล้วเนาะก็คือเชื้อโรคแบคทีเรีย มันเยอะนะครับแล้วก็ใครที่แพ้กลิ่นนะครับแพ้กลิ่นพวกในฟาร์มเนี่ยบางคนแพ้นะครับแพ้เป็นผื่นหรือว่าแพ้แบบแพ้กลิ่นต่างๆต่อให้ใส่ผ้าปิดจมูกแล้วแบบบางทีมันแพ้มันคันก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ข้อเสียเหมือนกันแล้วก็ ถึงไหนละโอ้ แล้วก็เรื่อง ขี้เรื่องเยี่ยวเรื่องมูลฝอยต่างๆนะครับบางทีขี้วัวขี้แกะขี้แพะเนี่ยบางคนแบบแพ้กลิ่นเหม็นกลิ่นต่างๆมันก็ มีส่วนนะครับเพราะว่ามันเป็นเชื้อโรคสะสมอยู่นั้นมันเป็นแบบ แบคทีเรียสิ่งสกปรกนะครับก็ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องดูแลความสะอาดตัวเองนะเวลาเลิกงานมาเนี่ยช่วงเช้าคืออาบน้ำเลยอาบน้ำแล้วก็อาจจะทำกับข้าวกินพักผ่อนช่วงเที่ยงก็ได้หรือว่าช่วงเย็นเลิกงานมาก็อาบน้ำนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีชำระล้างร่างกายตัวเองให้ดีนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ สำคัญในเรื่องของงานฟาร์มนะครับ ส่วนข้อเสียนะผมพูดไปแล้วเนาะมันก็มีพวกเชื้อโรคแบคทีเรียเข็มฉีดยานะครับแต่ว่าเรื่องอุปกรณ์ป้องกันน่ะเขามีให้เราอยู่นะครับก็คือถุงมือยาวใส่ ยูทก็คือน้ำยาทิงเจอร์ไอดีนเวลาจับเวลาดึงแกะดึงแพะหรือว่า บริบาลลูกบัวอะไรต่างๆนี่ผมจะพูดรวมๆนะครับในงานฟาร์มมันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ น่าจะ แล้วก็เรื่อง ของ คนนะครับคนทำงานถ้าคนเยอะนะครับถ้าคนเยอะก็ สามารถแบ่งกะแบ่งเวรแบ่งอะไรกันทำงานได้นะครับแต่ถ้าคนน้อยเนี่ยบอกเลยว่า แบบโอ้แบบต้องทำหลายๆอย่างนะครับแล้วก็กลางคืนเนี่ยเวลาที่ แกะแพะออกเนี่ยเราก็ต้องไป คอยดูไปเอาออกบางแล้วแต่สถานที่นะแล้วแต่ฟาร์มแล้วแต่นายจ้างแล้วแต่หัวหน้านะบางทีเขาดูกล้องเสร็จว่ามันแพะแกะออกลูกเนี่ยเราก็ต้องไปเอาออกแต่มันจะมี limit ประมาณแบบเที่ยงคืนอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็จะหลังจากนั้นไปก็เอาไว้เป็นตอนเช้าแล้วค่อยไปดูนะ เพราะว่าอันนี้สำหรับฟาร์มแกะแพะหรือพวกไอ้พูดรวมๆเนี่ยคือในส่วนที่มันเป็นแบบไม่ได้ใหญ่มากแต่ถ้าเป็นฟาร์มใหญ่นะโอเค เราจะแบ่งช่วงเช้าช่วงเย็นของกะทำงานนั่นแหละแล้วก็แล้วแต่พื้นที่นะแล้วแต่ไม่ใช่แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ฟาร์มนะบางฟาร์มเขาก็จะอาจจะเป็นเวลาช่วง ทำงานเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นอาจจะเป็น3กะก็ได้นะอันนี้ผมจะพูดในส่วนของงานที่ผมทำมานะครับงานฟาร์มของผมเป็นงานที่ผมทำจะเป็นฟาร์มแพะนะฟาร์มแพะแกะเนี่ยแหละนะ ที่ผมทำมาก็ประมาณเกือบ4 ปีนะครับสำหรับรอบแรกนะก็เอามาแชร์มาเล่า ให้ฟังเดี๋ยวผมจะ insert รูป insert คลิปต่างๆนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอมาถ่ายทอดนะครับถ่ายทอดให้สำหรับคนที่ อยากจะมาทำงานอิสราเอลอยากจะทำงานเมืองนอกนะครับว่าแต่บางอย่างมันก็ไม่ได้สวยหรูนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะว่า มันก็มีทั้ง มันต้องเรียนรู้งานนะงานฟาร์มตัวยาฉีดยา เปิดเครื่องเซ็ตเครื่องไล่ลมต่างๆอันนี้ไม่ยากหรอกครับแป๊บเดียวก็เรียนรู้ง่ายจำง่ายอยู่การซ่อมเครื่องก็มีซ่อม จุกรีดนมหรือว่าเครื่องรีดนมเปลี่ยนกล่อง control อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จริงๆ คนเก่าก็ให้เราทำอยู่แล้วเราก็ทำนายจ้างหัวหน้าเขาให้เราทำอยู่แล้วนะก็ทำถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีใครทำนะก็ต้องทำรวมๆกันไปนะก็ประมาณนี้ แล้วก็ พูดถึงอันนี้พูดถึงในคลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปก็ผมก็พยายามจะถ่ายทอดออกมานั่นแหละนะสำหรับใครที่ อยากจะมาทำงานนะครับ แต่ว่าผมก็บอกว่าทำไมคนเราอยากจะทำงานฟาร์มนะครับเวลามาทำงานเมืองนอกใหม่ๆอิสราเอลใหม่ๆเนี่ยทำไมอยากจะเจองานฟาร์มงานฟาร์มงานฟาร์มทั้งที่งานฟาร์มมันก็มีข้อเสียเยอะเหมือนกันนะ อย่างที่บอกเลยเชื้อโรคเนี่ย อันดับต้นๆเลยแบคทีเรียเนี่ยแบคทีเรียเชื้อโรคแบบ หลายอย่างเนี่ยบอกเลย ก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรนะ แต่มันดีคือว่ามันไม่ร้อนคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมาถ่ายทอด เล่าเรื่องประสบการณ์ให้ฟังอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม